Enemy has taken objective Alpha.
I still got fight in me.
The enemy has taken objective Alpha.
ฮัลโหลครับ ได้ยินกันไหมเอ่ย มาเก็บเสียงที่ ไม่ค่อยสบาย
You're my hero.
ลอง เปิด stream ดูนะว่าลื่นไหม ผมลองปรับบิตลง bitrate ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวลองดูกัน
Sector Alpha is under enemy control.
อุ๊ย ไรอ่ะ ไรเรา เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอดู stream แป๊บหนึ่งนะ
Stop them from taking this sector at all costs.
ทำไมมันยังเป็น 720p อยู่วะ
Leaving the combat area is strictly forbidden.
ว่าเน็ตผมรันได้เท่านี้วะ นั่นมันรถถังนี่หว่า
The key objective must remain in our hands.
อุ๊ยเพียบ ออก เลเซอร์จากไหน เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เห็น เหมือนกันใช่ไหม น่าจะเป็น skill หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ย
Appreciate it!
งาม โทษทีเมื่อกี้เช็คเสียงอยู่ ไม่ได้กินไม่ได้กินนะน้อง เออ ต้องเอาจริงหน่อยต้องไม่
The enemy is attacking objective Bravo 2.
ชอบหมอนี้มากกว่า ยิงแล้วคิวไปได้ดิ
Form new defensive lines and keep the enemy out.
มีโจรหนึ่งตัว อะไรอะไรอะไรไม่ได้กินนะน้องนะ โอ๊ย ใจเย็น ไอ้พวกนี้ไม่คุยไม่จายิงอย่างเดียวเลย เดี๋ยวค่อยๆพูดค่อยๆจากันไป B2 โดนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันโอ้ ชอบมากเลย ปืนกำนัน
We've lost control of the objective.
ใจเย็นนะพวกนะ
The enemy has taken objective Bravo 2.
นี่มันกำลังไป B1 นี่หว่า เออเข้า B2 ดิเพื่อน เอ้าขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ โทษทีนะเพื่อนนะ เงียบ ตีนเงียบ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
นี่ B2 เหรอวะ มีทางไม่คุ้นเลย
They sustained minimal losses.
B2 แบบใด
We need to keep defending the sector.
อย่าเพิ่งขาดใจตายเพื่อน สวย
Combatants in objective Bravo 2 have been eliminated.
วิ่งไปวิ่งมาไม่ทำอะไรเลย
The enemy has cleared objective Bravo 1.
ลุกหนึ่ง
Be advised, our forces have secured objective Bravo 2.
ทำอะไรกับกู เฮ้ย นี่ใช่ไหม
We cannot lose this critical objective.
เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไว
Allied forces are attacking the objective.
มาก วิ่งโดน เราต้องกลับไปการ
The enemy is attacking one of our objectives.
B 1 B 1และ B 2 B 2และ B 1ไป Let's go
Defend this sector, whatever it takes.
ผมว่าเรากัน B 2กันดีกว่า เข้า B 1ไปไม่น่ารอด
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
ต้องเอา B 2ก่อน มีคนเพิ่มความฉลาดให้เราแล้ว
The enemy has cleared objective Bravo 2.
โอ้โห อยากได้วิก ไม่ใช่วิกใส่หัวนะวิกเตอร์ เรียบร้อยผมว่าเราไปแคมป์เลยดีกว่าทุกคน
We have cleared objective Bravo 1.
อย่าเกินไป พูดใจ
Press on.
เฮ้ยแต่เพื่อนยังไม่ถอดใจเลย เราถอดใจแล้วอ่ะ มา sniper ยิงข้ามแม่น้ำสโต ยิงใครอ่ะ ก็แน่ ไม่มีเหยื่อหรือ ใครเลยทุกคนไปไหนวะ
Allied forces are attacking objective Bravo 2. Be advised,
เรียบร้ อย
the enemy has taken Sector Bravo.
เห็นไหมล่ะ ที่คุยกันเป๊ะ เดี๋ยวมันต้องมีคนไอ้นี่แน่นอน ผ่านละ10 วิทันวะ ขอร้อง10 วิ หนีไกลเกิน มันไม่ยอมให้เราขึ้น
Defend this sector, whatever it takes.
ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น มันไม่มีมุมยิงอ่ะ มันเห็นเราได้ไงวะ เมื่อไหร่โดนอ่ะ ไม่โดน แล้วก็ไม่โดน อุ๊ย มีคนขึ้นมาเหรอ แต่มันขึ้นมา คนไหนเมื่อไหร่จะยิงโดน
The enemy has taken objective Charlie.
มันไม่มีหัวให้ ยิงอ่ะ นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เหี้ย ไปก็ได้ ไม่อยู่แล้วยิงกูจังเลย แม่งเอ่ย ทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ
Objective Charlie lost.
ทำไมภาพมันบั๊กอะ หรือว่า